ท่านผู้ชมคะตลอดสัปดาห์นี้นะคะช่วง สิบห้านาฬิกาโดยประมาณถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีรายการสถานีประชาชนของเราจะไปติดตามความคืบหน้านะคะในเรื่องของการสร้าง flood way และแน่นอนการมีส่วนร่วมของประชาชนที่คิดเห็นต่อเรื่องนี้เป็นอย่างไรวันนี้นะคะคุณดารินข้องอัคราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปติดตามโครงการก่อสร้างขุดคลองระบายน้ำสายใหม่นะคะก็คือคลองระบายน้ำสายขานุวรรักษบุรีนะคะประชาชนคิดเห็นอย่างไรติดตามชมเลยค่ะ
บอกคิวหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะบอกในหูหรือเปล่าคะคิวยังไง ขอบคุณค่ะคุณออนอุมาคะขณะนี้นะคะดิฉันดารินคล่องอัคระและทีมข่าวไทย พี บี เอส นั้นอยู่ที่วัดพรหมประดิษฐ์ค่ะอยู่ในหมู่บ้านแม่ลาดน้อยในตำบลแม่ลาดอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะที่เราจำเป็นต้องมาสัญจรมาที่นี่นั้นก็เพราะว่าจุดนี้ล่ะค่ะเป็นจุดที่อาจจะเป็นเปิดทางน้ำสำหรับคลองระบายน้ำตามแผนของกรมชลประทานที่กำลังศึกษาอยู่ใกล้จะแล้วเสร็จในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ละค่ะซึ่งผลการศึกษานี้ก็อาจจะนำไปสู่การศึกษาของกบอ.ต่อไปแล้วก็จะนำไปสู่การ ก่อสร้างเพื่อที่จะเป็นทางผันน้ำเพื่อที่จะให้แก้ปัญหาน้ำท่วมได้ในระยะต่อไปหรือเราเรียกกันสั้นๆว่าสัญญา เอ ห้า ที่ทาง K-Water นั้นประมูลได้แล้วในเวลานี้นะคะก่อนอื่นดิฉันจะอธิบายให้ฟังก่อนสำหรับเส้นทางน้ำของคลองผันน้ำนี้ว่ามีเส้นทางอย่างไรบ้างนะคะจะเห็นได้จากรูปนี้ค่ะว่าเป็นเส้นสีแดงก็คือแนวที่จะสร้างคลองผันน้ำใหม่นะคะขนาดกว้างประมาณสามร้อยเมตรด้วยกันค่ะจุดเริ่มต้นที่เป็นสีแดงจุดนี้นะคะก็คือที่อำเภอคลองขลุงที่เรายืนอยู่นี้ไหลลงไปข้างล่างนั้นก็จะเป็นที่อำเภอขานุวรรักษบุรีของกำแพงเพชรค่ะจากนั้นทางน้ำนี้ก็จะไหลผ่านลงไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะไล่ลงไปเรื่อยๆผ่านหกจังหวัดด้วยกันนั่นก็คือที่ชัยนาทอุทัยธานีแล้วก็ไปที่สุพรรณบุรีก่อนที่จะออกที่แม่น้ำแม่กลองที่จังหวัดกาญจนบุรีที่อำเภอท่าม่วงในที่สุดนะคะเส้นทางยาวทั้งหมดด้วยกันสามประมาณสามร้อยกิโลเมตรค่ะซึ่งลักษณะของคลองนี้นะคะก็จะมีการสร้างคลองขนาบด้วยถนนนะคะจะเห็นจากรูปนี้ว่าความกว้างของคลองจริงๆนั้นจะกว้างประมาณ ส องร้อยสี่สิบห้า เมตรค่ะแล้วมีถนนสองข้างข้างหนึ่งมีถนนสองเลนอีกข้างหนึ่งสี่เลนนะคะถ้ารวมๆเส้นทางที่จะต้องเวนคืนที่ดินในลักษณะความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยเมตรนั่นเองกับระยะทางยาวผ่านหกจังหวัดสามร้อยกิโลเมตรนี้ก็เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะมากในสายตาของชาวบ้านและสำหรับที่นี่นะคะอยู่ติดแม่น้ำปิงด้านหลังดิฉันนี้นั้นขณะนี้แม่น้ำค่อนข้างที่จะแห้งทีเดียวค่ะเพราะว่าน้ำต้นทุนในเขื่อนภูมิพลนั้นค่อนข้างน้อยแต่ว่าในช่วงที่เกิดน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้นก็อาจจะมีน้ำมากจนทำให้ทางรัฐบาลหรือทางกบอนั้นตัดสินใจว่าน่าจะแบ่งน้ำจากแม่น้ำปิงนี้ออกมาสร้างผ่านทางคลองผันน้ำนี้จากนั้นก็จะช่วยให้ที่ปากน้ำโพนครสวรรค์มีน้ำลดลงยอดน้ำที่จะไหลลงไปที่แม่น้ำเจ้าพระยานั้นก็อาจจะลดลงตามไปด้วยนะคะก่อนอื่นค่ะเราก็จะไปคุยกันนะคะกับทางตัวแทนชาวบ้านก่อนค่ะคุณประเสริฐนามนาคนะคะเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สามที่นี่ละค่ะคุณประเสริฐคะคงจะต้องถามว่าในฐานะเป็นคนเก่าคนแก่ที่นี่นะ สำหรับน้ำท่วมที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่เราอยู่มาน้ำท่วมที่นี่กี่ครั้งแล้วแม่น้ำปิงเนี่ยถ้าไม่ใช่ปีนี้นะปีทุกๆปีน้ำเยอะมากน้อยแค่ไหนคะความจำเป็นที่เราจะต้องผันน้ำจากตรงนี้แบ่งออกไปสักหน่อยเพื่อช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วม เป็นอย่างไรบ้างในความคิดเห็นของเราคะ
ก็ <coughs> ก็ที่เราได้ได้ ประสบการณ์มาก็มีอยู่ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง วิกฤตการที่น้ำได้ท่วมจังจังหวัดกำแพงเพชรและบ้านแม่ลาดน้อยเนี่ยมันมันเป็นวิกฤตที่ใหญ่พอสมควรก่อนที่เขื่อนภูมิพลจะเกิดสร้างขึ้นหลังจากที่เขื่อนภูมิพลสร้างขึ้นแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะฮะห้าสิบกว่าปี นะที่จะมีวิกฤตการณ์ใหญ่ขึ้นอีกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็มี น้ำนั้นมาตามฤดูคือเป็นพายุนะครับเมื่อปี ห้าสี่ เกิดพายุมากหลังจากที่ทาง บ้านแม่ลาดน้อยนั้นอยู่ใน ในเขตตอนล่าง มี แม่น้ำสองแควด้วยกันปิงกับวัง เมื่อวังมีน้ำมากปิงก็มีมากพอสมควรหลังจากที่เราได้เกิดวิกฤตในปี ห้าสี่ นั้นเราได้ เห็นว่า พี่น้องชาวตำบลแม่ลาดหรือบ้านแม่ลาดน้อยเนี่ยเป็นเป็นสถานที่ที่น้ำมาลงในแม่น้ำปิงเป็นน้ำลัดจาก แม่น้ำอยู่ทางส่วนเหนือท่วมเออมาแล้วก็มาลงทางแม่ลาดเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้ที่เราได้ ได้รับผลกระทบมากที่สุดในในปี ห้าสี่ จริงๆแล้วทาง พี่น้องประชาชนชาวหมู่สาม ตำบลแม่ลาดก็ดีนะครับที่เราได้ประสานงานกันว่าอยากจะให้ป้องกันน้ำในแม่น้ำปิงแต่จริงๆไม่ใช่มาหลากมาจาก สถานที่ต่างๆในในเบื้องทางทางเหนือของแม่น้ำแล้วก็มาลงสู่แม่น้ำบ้านแม่ลาดน้อยนี่เป็นอุทกภัยของ
ค่ะ ค่ะ
ตำบลแม่ลาดและบ้านแม่ลาดน้อยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากนั้นหรือก่อนนั้น มันก็เป็นไม่มีวิกฤตตามธรรมชาติแล้วน้ำของเราที่อยู่ในแม่น้ำปิงนั้นตามธรรมชาติก็จะต่ำกว่า ริมตลิ่งประมาณสี่หรือห้าเมตรโดยประมาณ
ค่ะ ในหน้าฝนนี่ต่ำกว่าตลิ่งแค่ไหนคะนี่นี่ต่ำมากเหมือนหน้าแล้งแต่ถ้าปกติทุกๆปีสูงแค่ไหน
ก็ตอนนี้ก็จะออกสูงขึ้นมาอีกประมาณเมตรหนึ่ง
เมตรเดียว
จากฤดูแล้ง
ค่ะก็แสดงว่าก็โหตลิ่งยังเหลืออีกเยอะ
นะครับ ครับอีกประมาณ
น้ำไม่ได้เยอะเหรอคะตรงนี้
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะตามตามที่ข่าวลือนะตอนนี้ว่าน้ำตามธรรมชาติแล้ว
อืม
ถ้าเป็นหน้าแล้งแล้วเราจะเห็นเกินทรายหาดทรายทั้งตลอดลำน้ำปิงมีเกาะแก่งอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าว่าถ้าเป็นหน้าน้ำถ้าไม่มีพายุ เป็นธรรมชาติของแม่น้ำปิงแล้วก็จะขึ้น จากเดิมมาก็ประมาณอีกประมาณเมตรกว่าๆหรือเมตรหนึ่งเป็นธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะเราก็อยู่กับทางด้านของนักวิชาการด้วยนะคะเราได้รับความร่วมมือจากวิศวกรรมสถานค่ะที่ได้มีนักวิชาการจะมาร่วมกับเราทุกเวทีหลังจากนี้ไปนะคะวันนี้ก็จะเป็นรองศาสตราจารย์สุวัฒนาจิตรลดากรค่ะเป็นประธานอนุกรรมการวิศวกรรมแหล่งน้ำของวิศวกรรมสถานนั่นเองนะคะอาจารย์คะสำหรับที่เราพูดคุยกันในเรื่องของโครงการสร้างคลองผันน้ำนี้ตกลงของกรมชลที่ศึกษาแล้วก็บอกแล้วว่าจุดนี้จะเป็นจุดเปิดคลองเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกับคลองทางของทางกบอไหมคะอาจารย์
ครับก็ ผมก็ต้องบอกว่าเป็นคนละเรื่องเดียวกันนะครับจริงๆเขาก็บอกว่าเป็นคนละเรื่องเขาก็บอกว่าโครงการนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะมีโมดูลต่างๆของรัฐบาลออกมานะครับซึ่งเขาจ้างบริษัทที่ปรึกษาเนี่ยศึกษาไว้ก่อนแล้วส่วนในเรื่องโมดูลเนี่ยมันมาทีหลังแต่ปรากฏว่าก็บริษัท ที่ กำลังศึกษาอยู่เนี่ยไปเป็นที่ปรึกษาให้ K-Water ก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมาก็เลยต้องใช้คำว่ามันคนละเรื่องเดียวกัน
เอ๊ะถ้าคนละเรื่องเดียวกันอย่างนี้นะคะอาจารย์เมื่อกรมชลประทานศึกษาเสร็จนำผลส่งให้รัฐบาลก็คือกบอแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่รัฐบาลจะตัดสินใจใช้เส้นทางนี้ในการก่อสร้างคะ
ก็เส้นทางนี้เนี่ยก็เป็นเส้นทางที่ท่าน ปลอดประสบนะครับเคยออกมาทางทีวีออกทางสื่อบอกอยู่แล้วนะครับชี้ให้เห็นว่าจะทำตามแนวนี้แหละคือตำแหน่งที่ออกที่เราอยู่กันตรงนี้ที่ขานุวรลักษณ์เนี่ยที่อำเภอนี้ก็คงคิดว่าเป็นไปตามที่บริษัทที่ปรึกษากำลังศึกษาอยู่ตรงนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเขาทำอันนี้แน่นอนนะครับ
ค่ะ แต่กับเรื่องที่ทางกบอพูดมาเสมอกรมชลประทานก็พูดเสมอว่า
ครับ
เราจะต้องตัดยอดน้ำเพราะว่าน้ำเยอะเกินไปลงแม่น้ำเจ้าพระยาเยอะเกินไปอย่างจุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะตัดยอดน้ำ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีให้ลงไปที่แม่กลอง แต่ว่าทางนี้บอกว่าปกติน้ำน้อยแม่น้ำปิงแห้งซะส่วนใหญ่ยกเว้นปีห้าสี่ปีเดียว
ครับ ก็
แล้วมันยังไงคะทำไมต้องเลือกตรงนี้
จริงๆนี้นี่มันก็ตรงกับประเด็นที่ของวิศวกรรมสถานออกมาท้วงตลอดนะก็คือไอ้ขั้นตอนในการศึกษาความเหมาะสมของโครงการมันยังไม่เกิดตอนนี้ที่ผมมักจะบอกว่าเอาหัวเดินเนี่ยก็คือว่ามันไปไปเริ่มจากท้ายจริงๆขั้นตอนที่จะสรุปนะครับว่า จะทำโครงการไหนกระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ยมันควรที่จะเริ่ม เริ่มก่อนที่จะมีโครงการก่อนที่จะขีดแนวหรือตัดสินใจแต่ปรากฏว่าไปขีดแนวซะก่อนแล้วค่อยมาทำมาถามชาวบ้านซึ่งจริงๆแล้วมันมันผิดหลักขั้นตอนมันกลับหัวกลับหางนะครับซึ่งมาดูจากความเหมาะสมของตำแหน่งนี้แล้วก็ จริงๆแล้วอย่างที่เมื่อกี้ท่านผู้ใหญ่นะครับเล่าให้เล่าให้เราฟังเนี่ยจะเห็นว่า รอบการเกิดนี่มันตั้งห้าสิบปีนะโอกาสที่น้ำ
ท่วมครั้งหนึ่งห้าสิบปี
มาท่วมครั้งหนึ่งอันนี้เป็นข้อมูลจริงจากสนามนะครับแล้วก็จริงๆแล้วโอกาสถ้าภายในทางวิชาการโอกาสที่น้ำวังจะเห็นว่าปีห้าสี่น้ำมันเยอะนี่มาจากแม่น้ำวังนะครับเพราะว่ากับประจวบกับการบริหาร
ค่ะ
ที่ผิดพลาดจากแม่น้ำปิงก็คือโดยบังคับด้วยเขื่อนเจ้าพระยาจะเห็นว่าสองสองอย่างมาประจวบกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำอยู่ณขณะนี้เนี่ยโครงการนี้เป็นสิ่งที่ผมเองนะหรือทางวิศวกรรมสถานนะนักวิชาการหลายท่านออกมาคัดค้านตลอดว่ามันไม่ควรทำมันเป็นโครงการซึ่งมันไม่ได้ไม่คุ้มเสียโครงการนี้นะครับเพราะว่าดูจากตำแหน่งนี้แล้วมัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ยิ่งออกไป หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีผมต้องถามว่าหลักวิชาการมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ซึ่ง หนึ่งพันสองร้อย นี่มันใกล้เคียงกับที่เราเห็นนี่เลยครับ
ที่ไหลอยู่นี้พันสองอยู่แล้ว
กว้าง ไม่ฮะหมายถึงว่าความกว้างของคลองนะครับ
ค่ะ อ๋อ
กว้างกว่านี้อันนี้นี่ตรงนี้ประมาณสักสักสองร้อยกว่าเมตรก็ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงกับที่คิดว่า
ค่ะ ก็ก็เหมือนใหญ่เท่ากัน
ใหญ่เท่ากันเลยแล้วก็ปริมาณน้ำมันเท่ามันเท่าที่ ธรรมชาติสร้างไว้
ค่ะ
ร่องน้ำนี้รับ หนึ่งพันสองร้อยจริงๆแล้วช่วงของแม่น้ำปิงนี่จะน่าจะอยู่ประมาณสัก
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเอาออกไป
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยแล้วถามว่าหน้าแล้งอ่ะ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นแน่นอนเลยนะก็คือหน้าแล้งเนี่ยมันจะเกิดการแย่งชิงน้ำกันอย่างผมคาดนึกไม่ออกว่าเลยว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันเกิดโครงการนี้จริงนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเรื่องนี้นะคะอาจารย์แต่ว่าคราวนี้เราไปฟังทางชาวบ้านกันบ้างนะคะทางผู้ใหญ่บ้านของเราคนปัจจุบันค่ะคุณละไมนะคะอยู่ในพื้นที่นี้สวัสดีค่ะคุณละไมเชิญนั่งนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ทราบว่า ถ้ากรมชลประทานศึกษาแล้วก็บอกว่ายังไงตรงนี้เหมาะสมสุดละที่จะต้องเปิดทางน้ำให้คลองระบายน้ำผ่านไปเพื่อที่จะลงไปสู่ด้านล่างได้แต่ก็จะมีการเจรจารอบสุดท้ายในปลายปลายเดือนนี้ว่าราคาเวนคืนที่ดินเท่าไหร่เขาก็บอกว่าพยายามที่จะเลี่ยงแหละไม่ให้เราต้องผ่านหมู่บ้านเยอะผ่านที่ดินทำกินบ้างเจรจาเงินกันก็น่าจะคุ้มสำหรับชาวบ้านทางผู้ใหญ่บ้านตอนนี้มีความรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้คะ
ค่ะ ดิฉันก็เป็นตัวแทนชาวบ้านคนหนึ่งนะคะ ฉัน สอบถามชาวบ้านแล้วไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่ากินเนื้อเนื้อที่กว้างมาก แล้วชาวบ้านมีที่คนละเล็กคนละน้อยจะไปเอาที่ตรงไหนทำกินค่ะ ค่ะไม่เห็นด้วยค่ะ โครงการนี้ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่าราคาเวนคืนที่ดินอาจจะเป็นไร่ละแสนสมมุติว่าอย่างนั้น ซึ่งทางราชการก็มองว่าน่าจะคุ้มสำหรับราคาที่ดินแล้วเนี่ยทางเราเห็นว่ายังไงเราสามารถที่จะได้เงินมาแล้วก็ไปซื้อที่อื่นเพื่อทำไร่ทำนาของเราได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามีเงินแต่หาซื้อที่ยากนะคะ เดี๋ยวนี้ซื้อที่ยากมากกว่าซื้อทองอีกนะคะ เดี๋ยวนี้ คงจะไม่มีแล้วค่ะ
ทำไมคิดว่าอย่างนั้นทำไมถึงยังอยากได้ที่ดินของเราเดิมๆไว้ทำไร่ทำนาล่ะมันจะคุ้มเหรอคะ
ค่ะ คุ้มค่ะ เพราะอยู่ชั่วลูกชั่วหลานค่ะ เพราะก็ก็ไม่เห็นด้วยค่ะ โครงการนี้ เพราะว่าถ้ามีที่ดินอยู่ ลูกหลานก็ยังทำกินกันไปได้เรื่อยๆ ถ้ามีเงินเดี๋ยวก็หมดค่ะ ไปซื้อใหม่ก็ไม่เหมือนเก่าค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ในเรื่องของที่ดินนะ คราวนี้เดี๋ยวไปฟังนักวิชาการบ้างค่ะ อาจารย์สุวัฒนาคะ ถ้าหากว่ามองในเรื่องนี้แล้วเนี่ย ในเรื่องที่ดินทำกินเขาก็ยังคิดว่าเกรงว่าจะหาซื้อไม่ได้เหมือนเดิม จะไม่มีที่ดินให้ลูกหลานทำกินแล้ว ความเหมาะสมที่เราจะเปิดคลองกันตรงนี้ในแง่วิชาการมองยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้เนี่ยก็คือขั้นตอนในการทำโครงการเนี่ยมันผิดมันผิดหลักขั้นตอนเพราะจริงๆการศึกษาความเหมาะสมโครงการนี้มันรวมการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมซึ่งกระบวนการทางด้านสังคมซึ่งชาวบ้านเขาจะต้องรับรู้จะต้องรับทราบแล้วก็จะต้องเห็นด้วยกับโครงการโครงการจะถึงเดินได้เนี่ยมันขาดไปในกระบวนการเพราะจริงๆแล้วต้องบอกว่าโครงการเนี่ยที่เขาคิดกันเนี่ยนะครับผมว่ามันขาดการวิเคราะห์ในเชิงในในเชิงหลักความเป็นจริงอ่ะก็คือมันเหมือนคำนึงกันตัวเองคิดคำนึงซึ่งท่านผมใช้คำของท่านอาจารย์ปราโมทแล้วกันนะครับว่าคิดคำนึงคิดว่าอยากอยากจะทำแบบนี้ตัวเลขง่ายๆอย่างที่เราเห็นนี่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้แม่น้ำเดิมนะพันห้าแล้วจะเอาน้ำมาจากไหนไปไปออกอีกพันสองใช่ไหมครับมันก็กลายเป็นสองพัน สองพันเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมันเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นผลกระทบเนี่ยแน่นอนเลยผลผลเสียนี่มันต้องมากกว่าโดยเฉพาะในเรื่องของมันต้องมีการศึกษานะครับว่าถ้าเผื่อจะไปรบกวนต้องใช้คำว่ารบกวนนะครับชาวบ้านซึ่งเขาอยู่กันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยแล้วจะให้เขาย้ายแล้วก็ไปทำอะไรหรือว่าจะให้เงินไปก้อนหนึ่งแล้วเขาจะใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไงเพราะเท่าที่ดูเนี่ยผลกระทบเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันยาวเกือบสามร้อยกิโลเนี่ยมันสี่หมื่นกว่าไร่อาจจะถึงห้าหมื่นไร่นะครับห้าหมื่นไร่เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นพัน
อืม
พันหลังคามากมากกว่าพันหลังคาเรือนหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งโอ้โห
ค่ะ
มันมันมันต้องมีกระบวนการมีมาตรการที่ชัดเจน
ค่ะ
หรือทำให้ชาวบ้านเขาไว้มั่นใจก่อนว่าถ้าไปแล้วก็เขาสามารถอยู่ได้
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วโครงการนี้ผมต้องสรุปเบื้องต้นว่ามันมันได้ไม่คุ้มเสีย
อืม
นะครับ
สำหรับอาจารย์มองว่าได้ไม่คุ้มเสียแต่ทางกรมชลประทานตอนนี้เนี่ยก็บอกว่าจริงๆจะมีผลประโยชน์เหมือนกันนะคะเพราะว่าเมื่อคลองผ่านไปเนี่ยจะมีการแยกย่อยน้ำเป็นระบบเหมือนเส้นเลือดฝอยแล้วก็จะมีการส่งน้ำช่วยเกษตรกรข้างทางด้วยอย่างที่คลองขลุงนี้นะคะจะมีพื้นที่ที่จะมีระบบชลประทานเนี่ยประมาณร้อยกว่าไร่หนึ่งร้อยหกสิบห้าไร่แล้วก็ที่ขานุเนี่ยก็จะได้รับอีกประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าไร่ด้วยกันค่ะแต่ตอนนี้นะคะคุณวีริศหุ่นเจริญผู้สื่อข่าวของเราค่ะอยู่ในพื้นที่กับเกษตรกรที่คลองขลุงนี่แหละค่ะไปฟังกันนะคะว่าพวกเขานั้นมองว่าคลองส่งน้ำนี้จะช่วยเกษตรกรที่นี่ได้มากน้อยแค่ไหนเชิญคุณวีริศค่ะ
ครับคุณดารินครับส่วนหนึ่งปัญหาที่ชาวบ้านที่นี่วิตกกังวลก็คือเรื่องของน้ำที่จะน้อยลงจนส่งผลกระทบต่อการเพาะปลูกในพื้นที่นะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณสมเด็จปานเกษมเราจะมาถามกันว่าปัจจุบันในพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นสันดอนทรายหมายความว่าน้ำในระดับน้ำแม่น้ำปิงตอนนี้มันลดน้อยลงหรือเปล่าครับหรือว่าจะมีน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูกไหมครับ
คือช่วงนี้ฮะเนื่องจากฝนทางเหนือค่อนข้างตกเยอะปกติแล้วถ้าเป็นน้ำจากเขื่อนอย่างเดียวถ้าฝนไม่ตก จะต่ำกว่านี้อีก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะฮะ
ครับ
ครับผม
อืมแล้วน้ำที่ใช้ตอนเนี้ยอย่างคุณสมเด็จเองเนี่ยครับใช้ประโยชน์จากตรงนี้ยังไงบ้างครับ
คือผมใช้น้ำจากเหมืองไฟฟ้านะฮะดูดเป็นเหมืองพลังงานทั้งพื้นที่สวนของผม
ครับ
และพื้นที่นาทั้งหมดสำหรับเหมืองที่หมู่สามนี้เป็นจำนวน หนึ่งพัน กว่าไร่
ครับ
ถ้ามีคลองใหม่ซึ่งอยู่ตอนเหนือขึ้นไปคือเหนือเหนือจากที่ผมใช้เนี่ย
ครับ
แบ่งน้ำไปแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่า ตอนนี้ขนาดฝนตกเนี่ยน้ำยังอยู่ประมาณนี้ ถ้าฝนแล้ง น้ำเหมืองไฟฟ้าเราจะไม่สามารถดูดได้ตลอดดูดได้เป็นช่วงๆยามที่เขื่อนภูมิพลปล่อยเท่านั้นนะฮะ
อืม ครับ ครับ
คือยังไม่พอใช้ฮะสรุปว่ายังไม่พอใช้สำหรับ สำหรับ การใช้น้ำเดิมซึ่งยังไม่มีคลอง
ครับ
ขยายขึ้นมานะครับ
ครับสำหรับพื้นที่ที่ก่อสร้างก็คือพื้นที่ที่อยู่ด้านขวามือเลยไปตรงนู้นใช่ไหมครับ
ครับเลยไปประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย เมตรจากจุดนี้นะฮะจุดที่ยืนอยู่นะครับ
ครับ อืมแล้วถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยคาดว่าจะมีการปล่อยน้ำไปตรงนั้นไหมเราได้มีการศึกษาหรือยังไงบ้างไหมครับ
คือถ้าข้อมูลที่ที่ได้มาเช้านี้อย่างที่คุณดารินเรียนว่าประมาณพันกว่าลูกบาศก์เมตร ผมก็คิดว่าพันกว่าลูกบาศก์เมตรผมก็คำนวณไม่ถูกว่าน้ำขนาดนี้ตอนนี้ในแม่น้ำเองมีเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าต้องมีปัญหาแน่
ครับ
เพราะพื้นที่ ยาวตั้งเกือบสามร้อยกิโลเมตร
ครับ
มันต้องใช้น้ำพอสมควรซึ่งไปจากที่เดียว
ครับ
คิดว่าคงคงเกิดปัญหาเหมือน ฝั่งนู้นเวลานั้นก็ต้องใช้อาวุธมาคอย สั่งปิดสั่งเปิดกันคือคือใช้นักเลงอะฮะ
ครับ ครับ
คือใช้หลักวิชาการไม่ได้อะต้องใช้นักเลงพอเขาจะเอาเขาก็ฉันจะเปิดอะจะทำไมอันนี้มันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ครับ ครับ และนี่ก็คือความกังวลนะครับสำหรับเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ที่กังวลนะครับว่าหากโครงการนี้ก่อสร้างขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็จะมีการแบ่งน้ำจากแม่น้ำปิงไปนะครับ จนอาจจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ที่ทำการเพาะปลูกในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ก่อสร้างได้ครับคุณดาริน
ขอบคุณค่ะคุณวิริศคะสำหรับที่นี่เองนะคะชาวบ้านเองก็กังวลมากทีเดียวค่ะสำหรับผลกระทบจากคลองผันน้ำนี้นะคะคุณวัยวุฒิเองเป็นชาวบ้านที่นี่บอกดิฉันว่ามีปัญหาเหมือนกันในเรื่องจิตใจจากที่ได้ฟังข่าวเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นสักประมาณเดือนกว่าๆที่กรมชลประทานเนี่ยได้มาคุยตอนเดือนมิถุนายนตอนนี้ชาวบ้านที่นี่รู้สึกกันยังไงบ้างคิดยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับชาวบ้านในหมู่สามบ้านแม่ลัดน้อยนะ พอได้ยินข่าวว่าเขาจะมาสร้างแม่น้ำแยกไปอีก ส่วนหนึ่งนะพอปกติน้ำก็น้อยอยู่แล้วในแม่น้ำปิงอ่ะ ก็แทบจะช็อกกันตามกันนะเพราะว่าที่ดินทำกินนะ ถ้าเขาเวนคืนไปแล้วจะไปเอาที่ไหน เงินน่ะมันมีเขาให้เวนคืน แต่ใช้เดี๋ยวก็หมดอย่างที่เขาพูดกันนะเพราะเราไม่ได้มีทำไม่มีการทำ เกษตรกรรมหรือทำกินอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาใช้ใช้ไปเดี๋ยวมันก็หมดนะครับ เพราะฉะนั้นในความคิดเห็นของชาวบ้านและส่วนตัวของผมนะ ผมก็ไม่อยากให้คลองตรงนี้มันเกิดขึ้นตรงนี้น่าจะไปเกิดจุดอื่นๆก็ได้นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับความรู้สึกของชาวบ้านตอนนี้ก็ค่อนข้างเครียดละค่ะสำหรับโครงการคลองผันน้ำนี้นะคะน่าเสียดายค่ะที่กรมชลประทานนั้นไม่สามารถส่งเจ้าหน้าที่มาพูดคุยกับเราได้ในวันนี้นะคะจริงๆแล้วทางไทย พี บี เอส เองเนี่ยได้ติดต่อให้กรมชลประทานนั้นส่งเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อที่จะมาอธิบายให้พี่ๆได้รับฟังกันแล้วก็ตอบรับมาแล้วก่อนหน้านี้แต่เนื่องจากว่าเร็วๆนี้ทางกบอ.แล้วก็ทางกรมชลประทานจะจัดรับฟังความคิดเห็นประชาชนอยู่แล้วทางกบอ.ก็เลยบอกว่ายังคงไม่ต้องส่งเจ้าหน้าที่มาคุยกับพวกเราในรอบนี้ก็คงต้องรอในกลางเดือนที่กบอ.จะจัดรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ในช่วงปลายเดือนที่กรมชลประทานจะมาคุยเป็นรอบสุดท้ายอีกทีแต่จริงๆแล้วชาวบ้านที่นี่ก็มีข้อเสนอด้วยค่ะว่านอกจากความคิดที่จะต้องทำคลองผันน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วเนี่ยพวกเขาก็ยังมีวิธีอื่นที่อยากจะบอกว่าแก้ปัญหาน้ำท่วมได้เช่นกันนะคะเรามาคุยกับท่านนายกอบต.คนปัจจุบันของตำบลแม่ลาดค่ะท่านนายกสนิทนะคะตอนนี้เรามีข้อเสนออะไรบ้างคะในการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่นี่ค่ะ
จริงๆแล้ว สิ่งเหล่านี้ที่ที่ที่ คณะของ บริษัทที่เข้ามาที่อบตเนี่ยผมก็ได้เสนอแล้วว่าท่านจะทำ ท่านต้องทำประชาคมก่อนฟังเสียงประชาชนซะก่อน นะว่า ที่ลงตรงบ้านนางกอนางขอเนี่ย ท่านเห็นด้วยหรือไม่และท่านต้องส่งผลไปเลยว่าทุกหมู่บ้านทุกตำบลต้องทำประชาคมให้หมดตลอดทั้งเส้นทางเสร็จแล้วเนี่ยถ้าท่านทำโครงการเสนอทางรัฐบาลไปเลยเนี่ย แต่ผมว่าไม่สำเร็จผมก็ทวงตั้งแต่วันนั้นแล้วแล้วก็ถ้าหากว่า ผู้ที่ เวนคืนเห็นด้วย และผลกระทบ ไอ้ข้างข้างคลองนะฮะข้างคลองนี้ก็มีอีกไม่ใช่น้อย มากกว่าซะอีกมากกว่าที่ผลที่ได้ได้ ชดเชยนะครับที่ชดเชยเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งที่ได้แล้วแต่ไม่คุ้มนะฮะและพวกที่อยู่ตรงเนี้ย เมื่อเขาถูกเวนคืนไปแล้วเนี่ย แล้วเขาจะไปหาที่ไหนนะฮะที่ดินไม่ได้แบกขายเหมือนนั่นก็ตลาดนัดตัวตรงเนี้ยที่ผู้ใหญ่บอกเนี่ยถูกต้องเพราะว่าเขาไม่อยากจากบ้านเขาไปตรงเนี้ยผมไม่เห็นด้วยแต่ถ้าหากว่าโครงการนี้ถ้าจะทำจริงๆเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าแม่น้ำปิงเนี่ยขณะนี้ไม่มีน้ำจะไหลผ่านท่านควรจะคิดลอกแม่น้ำปิงเนี่ย แยกออกจะเอากว้างเท่าไหร่บอกมา เสร็จแล้วเนี่ยเอาให้ลึกกว่าเดิม และผลประโยชน์เนี่ยมันจะคุ้มกว่าที่จะจะมาตัดให้ชาวบ้านเดือดร้อนตรงนี้อีกนะครับ
ค่ะขอบคุณท่านนายกนะคะนี่ก็เป็นความเห็นข้อเสนอของชาวบ้านแม่ลาดค่ะทีนี้สรุปกันเราเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีนะคะอาจารย์คะสำหรับแนวทางในการแก้ปัญหาน้ำท่วม
ครับ
นอกจากการสร้างคลองผันน้ำแบบนี้แล้วนี่มีทางอื่นอีกไหมที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วก็ไม่ทำให้พี่น้อง
ครับ
รู้สึกเดือดร้อนแบบนี้ได้ค่ะ
ครับจริงๆต้องปรับเกณฑ์กฎเกณฑ์ในการจัดสรรน้ำเนี่ยจริงๆก็คุยกันมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ยอมทำนะครับเพราะว่า เขาเขาเรียกว่ามาตรการไม่ใช่สิ่งก่อสร้างก็คือพวก กฎเกณฑ์ต่างๆตั้งแต่ว่าจะเขื่อน จะจะปล่อยน้ำยังไงประตูน้ำตรงไหนจะควรที่จะบริหารจัดการยังไงตรงนี้ยังยังไม่เคยมีการเคลียร์กันเลยนะครับว่าแต่ละหน่วยงานแต่ละท้องถิ่นหรือว่าพื้นที่ที่มันติดต่อกันอะไรพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วในมาตรการในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันต้องใช้มาตรการตัวนี้ก่อนว่าจะขาดเครื่องมืออะไรแล้วกันแล้วค่อย
ค่ะ
ค่อยมาหาว่าจะสร้างอะไรนะครับเพราะว่าผมเป็นห่วงมากๆนะครับถ้าพูดถึงโครงการนี้ก็คือปัญหาในอนาคตถ้าเราฟังเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องของการแย่งชิงน้ำซึ่งมันเป็นปัญหาทั่วโลกเลยซึ่งปัญหาแย่งชิงน้ำนี้เป็นอะไรที่น่าท่าทางในอนาคตนี่มันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะแก้ไขยากขึ้นเพราะว่าอย่าปล่อยให้สิ่งที่มันไม่ควรเกิดเกิดขึ้นมาเนี่ยผมว่าอนาคต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่ารัฐบาลไหนผมว่ามันจะแก้ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์คะและนี่คือทั้งหมดค่ะสำหรับความคิดเห็นของชาวบ้านตำบลแม่ลาดในอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรในวันนี้นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะทีมข่าวของไทย พี บี เอส นั้นจะสัญจรต่อไปไปที่ปากน้ำโพของจังหวัดนครสวรรค์จะไปดูกันว่าคนที่อยู่ถัดไปจากนี้รู้สึกอย่างไรกับคลองผันน้ำที่จะผ่านเส้นทางของพวกเขาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์สุวัฒนาและก็ชาวบ้านทุกคนที่นี่ที่มาร่วมแสดงความคิดเห็นมากนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณรู้จักประเทศอาเซียนไหมคะ?